สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวง่าย by พิมพิมลจะมาชวนทำชีสของเจอรี่นะคะ ในการ์ตูน Tom and Jerry เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ผงวุ้น สิบห้า กรัมค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แช่น้ำไปก่อน ตั้งไฟกลาง นำผงวุ้นที่ละลายน้ำแล้วเทใส่ลงไปเลยค่ะ จะต้มผงวุ้นให้ละลาย ใส่น้ำตาลลงไป เก้าสิบ กรัม ตามด้วยเกลืออีก สาม กรัมนะคะ ทีนี้ก็คนน้ำตาลกับเกลือให้ละลายค่ะ ใส่น้ำกะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ช่วงนี้เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน สังเกตดูข้างๆนะคะ ถ้าน้ำกะทิเริ่มเดือดเราก็จะปิดไฟได้เลยค่ะ แบ่งใส่สีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองไข่ของวินเทอร์นะคะ อันนี้เราใช้วิธีการ diy นะคะ ใช้ถ้วยฟอยล์ขนาดประมาณ สี่ เซนนะคะ ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ใส่วุ้นกะทิที่เตรียมไว้ลงไปในพิมพ์เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปแช่ฟิตนะคะ พอวุ้นกะทิของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็แกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการนะคะ ทำให้เหมือนชีสนะคะ ในการที่เราใช้ช้อนตวงนะคะ ซึ่งเป็นช้อนที่เล็กที่สุดก็คือช้อนขนาดเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำชีสของเจอรี่ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งเป็นวิธีการ diy อย่างหนึ่งนะคะ ก็ลองไปทำกันดูค่ะ ให้ลูกที่บ้านทานหรือว่าทานเองก็ได้นะคะ วุ้นตัวนี้ก็อร่อยค่ะ กรอบเลย ถ้าพูดถึงรสชาติก็ไม่หวานมากนะคะ มันๆก็ไม่เค็มค่ะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สำหรับชีสของเจอรี่ในทอมแอนด์เจอรี่นะคะ หน้าตาน่ารับประทานทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำนะคะ ก็ลองทำดูได้ค่ะ ยังไงฝากติดตามช่องครัวง่าย byพิมพิมลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ